อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 3 พฤศจิกายน 2025 นะครับ มาฟังกันอัปเดตข้อมูลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันก่อนไปทำงานกันแล้วกันนะครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับ เมื่อคืนนี้มีแข่งขันกัน 2 คู่นะครับ โอ้ ทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งไทยลีกเลยโอ้เมื่อวานนี้สุดมันเลยครับวนมาที่ พรีเมียร์ลีกนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเวสต์แฮมนะครับ ทีมที่จะบ๊วยของตารางนะครับ อยู่อันดับรองบ๊วยของตาราง ชนะแล้วครับใช่เป็นคิดว่าเป็นชนะนัดที่ 2 ของฤดูกาลของเวสต์แฮมนะครับ ตั้งแต่ หลายนัดแล้วที่ไม่เจออย่างเงี้ยนะครับเวสต์แฮมนะครับต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสาลิกาดงครับนิวคาสเซิลนะครับฟอร์มเอ็ดดี้ฮาว แกว่งไปแกว่งมาอยู่ครับมันยังไงชอบกลอยู่ครับของนิวคาสเซิลนะครับ นัดที่แล้วมานัดนี้ มาโดนเวสต์แฮม ถล่มที่ลอนดอนสเตเดียมไป3-1นะครับนำไปก่อนนะครับนำไปก่อน1-0แล้วก็มาโดนยิงตีเสมอในช่วง ปลายของครึ่งแรกอย่างสุดสวยนะครับแล้วก็ พอครึ่งหลังมาโดน own goal ด้วยครับก่อนหมดครึ่งแรกเนี่ยโดน own goal ด้วย เป็น 2-1 แล้วสุดท้ายมาจบอยู่ที่ 3-1 นะครับ นี่คือผลงานของชอนไดนะครับไม่ใช่ เอ้ยของนูโน่เนี่ยขออภัย ชอนไดเนี่ยไปอยู่ ที่ฟอเรสต์ เปลี่ยนจาก พอตเตอร์ครับเกรแฮมพอตเตอร์มาเป็นนูโน่นะนูโน่โดนไล่ออกจากฟอเรสต์แล้วก็ฟอเรสต์เนี่ย ตั้งชอนไดขึ้นมาแทนนูโน่ นูโน่ดอสซันโตครับ ผมก็ปรากฏว่า เวสต์แฮมเก็บ3แต้มไปได้ทำให้อันดับตารางคะแนนหนีรองบ๊วยขึ้นมา1ลำดับนะครับอยู่อันดับที่18แล้วตอนนี้แข่ง10ชนะ2เสมอ1แพ้7นะครับอยู่อันดับที่18นะครับมีอยู่7คะแนนนะครับหวังว่าไปเรื่อยๆครับโอ้เป็นทีมใหญ่นะครับเวสต์แฮมเนี่ย เป็นทีมใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่มากก็แล้วกันนะอยู่ในลอนดอนสนามสวยนะครับ สนามสวยแล้วก็จุความจุได้ 3-4 หมื่นคนในแต่ละนัดนะครับ ส่วน นิวคาสเซิลนะครับหลังจาก กินไข่ไว้นัดนี้นะครับก็ยังอยู่ที่13นะครับอยู่อันดับที่13เช่นเดิมนะครับแข่ง10ชนะ3เสมอ3แพ้4มีอยู่12แต้มนะครับไม่ไปนะครับไม่ไปนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะมาแล้วก็ไม่มาแล้วก็ไม่ไปสุดท้ายก็อยู่ที่เดิมนะครับ ทีนี้อยู่ที่เดิมนะครับนิวคาสเซิลนะครับ คู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เรือใบสีฟ้านะครับเปิดอิติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับทีมรองจ่าฝูงก่อนแข่งนะว่างั้นเถอะ โดน โดนซัดไปแบบ คล้ายๆกับ นิวคาสเซิลเลยครับ แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป3-1ทำให้อันดับตารางเปลี่ยนเลยครับนะว่ากันที่บอร์นมัธก่อนเลยครับ บอร์นมัธหลังจากแพ้นัดนี้นะครับอันดับตารางคะแนนล่นลงมานะครับอยู่อันดับที่4นะครับเป็นรองลิเวอร์พูลเลย แข่ง10ชนะ5เสมอ3แพ้2มีอยู่18คะแนนนะครับนี่คือล่าสุดของบอร์นมัธนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าหลังจากเก็บ3แต้มได้ขึ้นไปรองจ่าฝูงนะครับ แต่คะแนนก็ยังไม่ทาบกับอาร์เซนอลนะครับที่ วิ่งไป25คะแนนนั้นก็คือตามอยู่6คะแนนนะครับแต่รอดูผลคืนนี้ครับรอดูผลคืนนี้ ระหว่างซันเดอร์แลนด์กับเอเวอร์ตันนะครับที่จะฟาดแข่งกันตี 2นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง10ชนะ6เสมอ1แพ้3นะครับมีอยู่19คะแนนนะครับตามหลังอาร์เซนอลอยู่ถึง6แต้มนะครับ เรามาดูคืนนี้นะครับคืนนี้ซันเดอร์แลนด์นะครับตี 3นะไม่ใช่ตี 2ตี 3อ๋อจำได้แล้วฤดูถ้าเข้าฤดูหนาวๆเนี่ยโอ้โหมีเวลาตี 3แล้วไม่เตะตี 4ตี 5เลยเนาะ <laughs> ถ้าเตะตี 4ตี 5ก็จะเป็นในแถบโซนอเมริกาไปครับ ตี 3เนี่ยโอ้โหสุดๆเลยครับแบบถ้าแฟนพันธุ์แท้เนี่ยไม่ต้องหลับต้องนอนเลยครับพอบอลเตะก็หลับอะไรประมาณนี้ ซันเดอร์แลนด์นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับมาดูตารางคะแนนของซันเดอร์แลนด์ก่อนครับซันเดอร์แลนด์มีอยู่17แต้มนะครับหากว่าซันเดอร์แลนด์ชนะนะครับจะวิ่งไปรองจ่าฝูงนะครับ เขี่ยแมนยูลิเวอร์พูลลงมาเลยครับแล้วก็ไปทาบ อาร์เซนอลได้ทันทีเลยครับถ้าหากว่าชนะนะครับจะเป็น20แต้มนะครับแต่ว่าหากแพ้ก็อยู่ที่เดิมแหละ ในขณะนี้ผลงานของซันเดอร์แลนด์แข่ง9ชนะ5เสมอ4เสมอ2แพ้2นะครับมีอยู่17แต้มนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันนะครับท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะฮะ อยู่อันดับที่15นะครับเนี่ยไปโซนท้ายตารางนะ มาอยู่ที่ควรจะอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ต้องไปดูว่าเดวิดมอย ผู้ที่คุ้นเคยกับเอเวอร์ตันก่อนหน้านี้ คุมเอเวอร์ตันตั้งแต่ปี ก่อนปี 2011 นะฮะ ก่อนปีมายาวนานนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักน้อยหนึ่งแล้วก็ตามสภาพนะครับโดนไล่ออก แล้วก็ วนมาอยู่ที่เวสต์แฮมโอ้แต่ทำเวสต์แฮมได้ดีนะครับเดวิดมอยเนี่ยทำได้ถ้วยคอนเฟอเรนซ์คัพเนี่ยเป็นโปรไฟล์ของชีวิตแกเลยนะครับ พอมาทำเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่อันดับที่15นะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทำดีนะครับแต่พอมาฤดูกาลนี้ทำไมมันหล่นสารวันเตี้ยลงจัง มีอยู่11แต้มนะครับอยู่อันดับที่15แข่ง9ชนะ3เสมอ2แพ้4นะครับ ลุ้นว่าซันเดอร์แลนด์จะเก็บ3แต้มได้หรือไม่นะครับเนี่ยเพราะว่าฟอร์มของเอเวอร์ตันเนี่ยบอลไดเรกนะครับ คล้ายๆว่าบอลโยนยาวไปวิ่งออกข้างหน้าอะไรมาแต่แกทำได้ดีนะครับถ้าสมมุติว่าแกไปได้อย่างเงี้ยครับแต่ก็มีจังหวะต่อบอลสวยๆนะครับ แต่สุดท้ายมาอยู่อันดับที่15นะครับนี่คือผลงานล่าสุดนะครับ ตามหลังฟูลแลมด้วยคะแนนลูกได้เสียนะครับแล้วก็11แต้มนะครับเท่าลีดเท่าฟูลแลมแม่ ฤดูกาลนี้เนี่ยแต้มนี่มันไล่กันเหลือเกินนะครับไล่กันเหลือเกินโดยเฉพาะหัวตารางนะครับยกเว้นอาร์เซนอลปล่อยเข้าไป สถิติ5นัดชนะรวดเลย และเกมของอาร์เซนอลเนี่ยไม่เร่งรีบเหมือนแต่ก่อนแล้วอย่างเงี้ยครับ ซาลิบาอย่าเจ็บก็แล้วกันนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยซาลิบาเจ็บเนี่ยมันเป๋ๆไปยังไงชอบกลนะครับและสุดท้ายก็คือลิเวอร์พูลม้วนเดียวจบอะไรประมาณนี้ ก็ขอให้อาร์เซนอล มาบ้างนะครับโอ้นานนานมากมันนานจริงๆเลย ตั้งแต่ ปีอะไรโอ้หลายหลายปีครับ ก็หวังว่าอาร์เซนอลจะไปยาวๆนะครับแต่ต้องดูตรง Boxing Day นะตรงปีใหม่แล้วก็หลังปีใหม่นะฮะตอนนั้นจะเป็นคำตอบถ้าหากว่ายืนระยะได้ใครที่นำในช่วงปีใหม่ ส่วนมาก 99% จะได้แชมป์นะครับ ลิเวอร์พูล ปีที่แล้วนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับหลังจาก Boxing Day มาก็ยาวเลย จนแต้มขาดอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับคือผลงานล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ สรุป ตารางคะแนน อาร์เซนอลนะครับณขณะนี้แข่ง10ชนะ8เสมอ1แพ้1นะมีอยู่25แต้มนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มี19แต้มนะครับแข่ง10ชนะ6เสมอ1แพ้3นะครับ อันดับที่3คือลิเวอร์พูลนะครับแข่ง10ชนะ6แพ้4นะครับมีอยู่18แต้ม ตามด้วยบอร์นมัธนะครับหลังจากไม่ได้3แต้มก็หล่นลงมาอยู่อันดับที่4ในล่าสุดนะครับแข่ง10ชนะ5เสมอ3แพ้2มีอยู่18แต้มตามด้วยสเปอร์นะครับ17แต้ม เชลซี ซันเดอร์แลนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่8นะครับ ก็อันดับ ทีมที่ได้17แต้มนะครับ ไล่แต่สเปอร์เชลซีซันเดอร์แลนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด17แต้มเท่ากันหมดเลย อันดับที่9คือคริสตัลพาเลสนะครับมี16แต้มนะครับโอลิเวอร์การ์เนอร์นะครับก็ ไปไปมามานะครับแต่ว่าณนี้ อาทิตย์นี้หมายถึงอาทิตย์นี้ได้สวยงามเลยเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้2-0โอ้ขอบคุณเนอร์การ์เนอร์ล้างแค้นเบรนท์ฟอร์ดให้ แต่ว่า ทั้งเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็คริสตัลพาเลสเนี่ย เอาชนะลิเวอร์พูลได้ทั้ง2ทีมว่าอย่างนั้นเถอะ ไบรตันนะครับ15แต้มแอสตันวิลล่า15แต้มนะครับ แอสตันวิลล่าเกิดอะไรขึ้นในอาทิตย์นี้ฟอร์มไม่มานะครับแพ้ลิเวอร์พูลไป2-0นะครับที่แอนฟิลด์นะครับฟอร์มไม่มานะครับ คือถ้าไม่มาเนี่ยมันจะยาวๆมันจะแกว่งๆหน่อยยังไงรอชมอาทิตย์นี้อีกทีหนึ่งในนัดที่11นะครับ แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยจะเตรียมไอ้นี่นะครับUCL นะครับแล้วก็บอลถ้วยยุโรปนะฮะUCL เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดมินเอาขึ้นให้อีกทีหนึ่งไม่ได้ทำมา2อาทิตย์ละ ก็ มามุ่งเน้นกับพรีเมียร์ลีกนี่แหละ เบรนท์ฟอร์ดนะครับอาทิตย์นี้กินไข่นะครับ แพ้กับคริสตัลพาเลซนั่นแหละมีอยู่13แต้มนิวคาสเซิลก็แพ้เช่นกันครับ12แต้มเท่าเดิมฟูลแลมนะครับฟูลแลมมาเว้ย11แต้มนะครับจากโซนท้ายตาราง ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ละ ฟูลแลมเนี่ย เอาชนะวูฟแฮมตันมาได้นะครับหลังจากที่แพ้ติดกันจ้าละวันเสี่ยงต่อการโดนปลดเหมือนกันนะครับ มาโกซิวานะครับจาก8แต้มมาเป็น11แต้มแล้วถ้าไม่ชนะวูฟนี่ยุ่งเลยนะครับ เอฟเวอร์ตันนะครับกินไข่ก็อยู่อันดับที่15นะครับคืนนี้นะครับดึกๆเนี่ยพบกับซันเดอร์แลนด์นะครับไปเยือนด้วยนะครับนัดที่แล้วเนี่ยแพ้สเปอร์นะครับที่ ฮิลดิกินสันเลยครับเปิดซิงทางโน้นเลยครับสนามใหม่เลยครับ ผู้ที่เอาชนะเอเวอร์ตันในสนามใหม่ทีมแรกก็คือสเปอร์นะครับโทมัสแฟรงค์นะครับเข้าไปถล่ม 3-0 นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์นี้จะเป็นเช่นไรนะไปเยือนลอนดอนสเตเดียมนะครับถ้ากินไข่อีกก็ อาจจะร่วงลงมาหรือเปล่าอยู่ที่เดิมครับอยู่ที่เดิมเพราะว่าไม่น่าถ้าหากว่าจะแพ้สมมตินะครับนี่เรื่องสมมติถ้าหากว่าจะแพ้ไม่น่าจะแพ้เกิน5ลูกนะครับ ลีดยูไนเต็ดนะครับ อยู่อันดับที่16นะครับ เป็นเสี่ยงตกชั้นอีกแล้ว แล้วก็เบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่เนี่ย สวยๆงามๆมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ พอมาอาทิตย์นี้กินไข่ไปนะครับก็อยู่อาทิตย์นี้แพ้อาร์เซนอลไป 0-2 พอเข้าใจได้นะครับพอเข้าใจได้แพ้ทีมใหญ่ แล้วเวสต์แฮมนะมาแล้วครับคว้า3แต้ม แรกของนูโน่ดอซันโตนะครับที่มาคุมเวสต์แฮมแทนเกแฮมพอตเตอร์นะครับก็อยู่อันดับที่18นะครับฟอเรสต์นะครับ ของชอนไดลงมาอันดับที่6แล้วครับหวังว่าจะขึ้นนะครับฟอเรสต์ก็เป็นทีมใหญ่นะครับ เงินถึงว่างั้นนะครับเปลี่ยนแปลงทีมมา2ฤดูกาลนะครับก็ยัง ก็ปังๆเมื่อฤดูกาลที่แล้วดูดีเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับขึ้นไปทาบ ถึงอันดับที่2เลยครับมีอยู่พักหนึ่งนะครับ ช่วงก่อนปีใหม่นะครับหลังๆคาบเกี่ยวปีใหม่ประกาศเต็มตัวเลยว่าเป็นทีมที่ไล่แชมป์ เป็นทีมที่ไล่แชมป์นูโน่แจ้งเลยมาเนี่ย แต่พอไปเอาไปก็หล่นมาลงมาอยู่ที่5ที่6นะสุดท้ายพอมาฤดูกาลนี้ มาอยู่อันดับที่19นะครับแต่ตัวเล่นก็ไม่ได้ ปล่อยไปเยอะนะครับงงมากเลยนะครับก็นี่คือแผนการทำทีมนะครับอยู่ที่แผนการทำทีมแล้วก็ นักเตะ เนี่ยฟอร์มขึ้นลงขนาดไหนนะครับสุดท้ายนี่มาดูวูฟนะครับวูฟ ว่าทรง ทรงเมื่อปีที่แล้วดูดีอยู่เลยนะครับวูบวาบวูบวาบเจอลิเวอร์พูลจะชนะลิเวอร์พูลได้จำได้นะสุดท้ายมาโดนน็อกไป 2-1 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ พอมาฤดูกาลนี้โอ้โหออกทะเลยาวเลยนะครับ เหมือนกับล่องเรือ ของลิเวอร์พูลแล้วล่องเรือออกทะเลพอมาเข้าทะเลแล้วออกเข้ามาฝั่งแล้ว แต่จะมาเก็บเสบียงแล้วก็ออกต่อหรือเปล่าเนี่ยต้องดูกันดีๆนะครับของลิเวอร์พูลนะครับ มาเข้ามาเก็บเสบียงหรือแล้วไปต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเข้าฝั่งก็เข้าฝั่งเลยอะไรประมาณนี้ก็ยาวเลยโมเมนตัมตามเข็มนาฬิกายาวๆเลยนะครับอย่าทวนเลยครับ ทวนมาโอ้เห็นใจแฟนบอลนะครับแฟนบอลก็ห่อเหี่ยวจิตใจห่อเหี่ยว <laughs> อ่ะโอเคนะครับคืนนี้ ตี 3นะครับดึกไปนิดนึงแต่ว่าก็ รอลุ้นนะครับว่าซันเดอร์แลนด์จะเก็บ3แต้มได้หรือไม่ถ้าเก็บ3แต้มขึ้นรองจ่าฝูงทันทีเลยครับส่วนเอเวอร์ตันไม่น่าจะ มีผลอะไรมากถึงแม้จะได้3แต้มก็อยู่ในโซนถึงท้ายตารางนั่นแหละอยู่ใน10อันดับสุดท้าย จะเป็นเช่นนั้น ส่วนซันเดอร์แลนด์หากแพ้ก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ถ้าหากชนะเนี่ยมีผลทันทีเป็นไฮไลท์ทันทีเอ้ยเอ็งมาจากไหนวะอะไรประมาณนี้ มองดูแล้วอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลจะมอง ข้างๆตามภาพเลยภาพเนี่ยพูดได้ครับ เป็นภาพที่มีเสียงเอ้ยเอ็งมาจากไหนวะอะไรประมาณนี้ <laughs> แฟนบอลจะรู้ดีนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ ไปทำงานอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ